แล้วคุณนายมาอวยพรให้ผมที
นี่สิเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ไหมมันต้องเปิดอีก10 ลูกนะถ้ากูจะไม่ผิดอ่ะกูนับดีแล้วนะน่าจะ10 ลูกพอดี โอ้ยไม่10 ลูกว่ะชิบหายละ
13 ไม่เป็นไรก็ส่งไปเลยผมออกก่อนส่งยัดเทียโล
65ไอ้เหี้ยชิบหาย
Let's go เลยเพื่อนรอ
Let's go let's go let's go
ไป นายเป็น10 โลหรือลูกเดียว
ทีละลูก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 ศรัทธาในดวงของคุณนายหน่อย เยะกูเละมาแล้ว
20โลอ่ะ
เรียกมาแล้ว
20เลยเหรอ
สัตว์
มันจะต้องรีบออกเว้ยศรัทธามาก
อีกลูกหนึ่งก็10 โลไปงั้นนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทีละโลละ
ผมศรัทธาใน 1 โลแต่ว่าคุณอาจจะชอบ10 โลเลยก็ได้
เออ
ผมเชื่ออยู่แล้วสาธารยังไงก็ได้นี่เมื่อกี้เท่าไหร่นะกูลืมไปแล้ว
3ละ
3
สุ่มไปสามแล้ว
3ละ
โอ้ยเฮียโดนไทย
ให้กูลุ้นไงเฮ้ยโอเคอยู่
เฮ้ย เฮ้ยได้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 
กำลังจะปั้นไปดิ5ใช่ไหม
ห้าห้า
ห้าห้าห้า โอ้ย
จะร้ายยังวะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอเล่ไหม
เฮ้ย
โอเล่ไม่เอาปะปะละ
คุ้มเลยนะ
อุ้ย
โอ้โห
ฝีคาดว่ะ
โอ้โหแม่งหลบหมดเลยเหี้ยแม่งหลบหมดเลยสัส
แต่มันก็น่าจะพออยู่แล้วแหละคุณ
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไปม่วงมาบ่อยจัด
สามม่วงเลยเหรอ สามม่วงเลยเหรอ
สวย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 
อ่ะเออ
เบนเน็ต
โอ้ยเอ้ยมาได้ลูกถือว่าเท่าทุนเท่าทุน
ตันแล้ว
มาอย่าง
เอ๊ะ
โอ้ย
ดื้ออย่างเลยในคนนี้
แต่ร้ายจังวะ
10 ลูกกันนะ11นี่ไง
โอเคออกแล้ว
มาแล้ว 10 โลพอดี
เย้เจ้า
เฮ้ ยไม่เด็กว่ะเฮียโคตรเทพ เลือกก่อนไหมเลือกก่อนไหม
เชื่อกูไหมกูว่าถ้ากูเลือกอันเนี้ยน่าจะออกไอ้เหี้ยนี่
ไม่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 ออกไม่ออกเชื่อ
อย่าพยายามดีกว่าบางทีเกมแม่งกวนตีน
อ๋อโอเค
อย่าสวนทาง
จริงๆอย่าส่วนทาง คุณจำได้ป่ะว่าประมาณเท่าไหร่อันนี้
เนี่ยมันหายคุณจะไม่ได้
20
ผมเปิดแบบเปิดไม่ได้หวังแล้วมันหลุดเลทไงคุณเข้าใจปะ
20 โล โอ้ย 40โลเลย45โลเลยมั้งเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะออกเลย
ใจร้ายจังวะ เออกูคิดว่ากูออกเลยกูจะพอเลย
จะได้แบบเก็บเพชรไป
มาอีกแล้ว กูขัด5มึงไปแล้วด้วย
I am perception
40แล้วนะ
40อย่าง
วิเขาตึงจังเลย
อาจจะมารอบหน้าเพราะว่าถ้ารวมกับประวัติที่หายไป
อ่ะโอ้โห
อาจจะมารอบนี้ก็ได้
เฮ้ย
โอ้โหลึกนะ
ไม่ใช่เว้ย รอบหน้าแหละ
โอ้โห
โอ้ยโคเล
เฮ้ย
่
สวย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 
อุ้ยแต่เบิ้ลหอกไป
ต้องอันเนี้ยทองนอกอันเนี้ยแหละ
เอ๊ะ
โอ้โหใจร้ายสัตว์คนลึกเลยดิ
ทีลูกไหมทีลูกไหมน่าจะใกล้แล้วล่ะ
ได้ อุ้ยแต่จะมั่วอีกแล้ว
โอ้ยอาวุธเยอะเนี่ย
ไอ้เฮียฟาวเนสย้อมสี
จะยอมสีมาแลกไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ย10ลูกไป
เออเอาดิ
เทียนลูกไหม
อาเทียลูกเทียลูก
เทลูกเทลูกผมว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะน่าใกล้ออกแหละ ถ้าลึกแล้วไม่หลุดเลทอ่ะอันนี้ดี
ใช่แต่ถ้าลึกรู้สึกรุนแรงอ่ะอันนี้ไม่ดี
มาแล้วปะเนี่ย
อุ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอร้องละไม่เอานะไม่เอาหลุด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เย้ลูก
เย
เฮ้ย
โอ้
้
สวยสวย
โอ้คมแล้วพอ
จบจบจบ จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยกูเปิดตัวละครอีก10 โลได้ไหม
อยากเปิดเหรอ
อยากเปิดอีก 10 โลอ่ะ
คุณ แค่สิบ
อ่ะได้ลองเปิดดู
โลอ่ะ
แค่ 10 โลแล้วผมก็ไม่เปิดเลย
ก็ได้ เออเออ คอเล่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  คอเล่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 
อยากได้โคเล่อะ
ตีอะไร
จริงจริงจริง
ข้ามเฮ้ย
อุ้ยได้เลย
เฮ้ยสวย โอ้ยอยากสุ่มว่ะอยากได้คอเล่อ่ะไอ้เหี้ย
5 minutes later.
เฮ้ยโอ้โห4-5โคเล่ไอ้ตาด
ไป45เลยไง
เออคุณอีก
โอ
สวยเก
ตัวเดียวเองไอ้
้
ินที่เปิด50ไปแล้ว
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
โอ้ออกคุณได้
เปิดไป50อยู่แล้วก็แทบกา รันตีไหมคุณ
But where are those who
อาไซโน่
60
All the world holds dear is
share the memory?
เอ้ยให้ 51ดิ
but a backdrop of constant motion.
อาเอส
If you're not sure what to do next,
51ก็แปลว่าถ้าออกมา 20 แปลว่าพอดวงดีมาก
how about I take you on a walk?
Alone and unchanging.
สอง
เอ้ยพี่
ม่วงม่วงม่วงเอาอีกม่วงไม่ออกเลย
59 เฮ้ย 60แล้วเว้ย
ไม่ออก
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
เอ อ
อันนี้คุณเปิดแบบไหนนะเปิดสลับ ไปมาใช่ไหมเดี๋ยวอยากได้
But where are
ใช่
โน่
those who
ใช่
Serves no purpose whatsoever.
share the memory?
เฮ้ยโอ้โหดีนะ
กูสุ่มไปเท่าไหร่แล้ววะ
10
60เหรอ
60แล้วครับ60แล้ว 60แล้ว
ใช่เมื่อกี้
สุ่มตู้ไหนไปวะตู้นี้แล้วกัน
เออเมื่อกี้มึงปุ่มเดียไปเออเนี่ยมาแล้ว
เอ็ด
มีการันตีไหมคุณนายไม่มีนะ
ไม่มี62
Every journey has its final day.
เนี่ยรุนเลน แน่นอนคุณเดีย ได้มาหาคุณแน่นอน
Don't rush.
62
6 2อีคิโย
บาบาร่าไอ้
62
ไม่ค่อยดีอะไร
73
จะ3แล้วนะฮะจังหวะนี้ยังไงครับ
74
7 4
75ไซโน่เลยนะเว้ยไซโน่แล้ว
โตโน่โตโน่
7 5พี่ที่ อ้าวเฮียไม่ออก
อุ้ยไม่ออกลึกเหรอ
Something on your mind again?
เฮ้ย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 
อุ้ยใจร้ายสัตว์ ลึกเหรอ
Let's work through it together. Two heads are
โอ
มาแล้ว
better than one.
้ ใครจะออกใครจะออกออกหัวหรือออกก้อย
Osmanthus wine tastes the same as I
เย้แล้ว
เย้เดี๋ยว
remember.
ทำไม เป็นไซโน่ทำไมไม่
But where are those who share the memory?
กดไซโน่
เอ้า
เออทำไมคุณไม่กดไซโน่
เออ
มันก็มันสลับแล้วมันควรจะเป็นตัวนี้
Inactivity serves no purpose whatsoever.
อาวุธออกซะ
เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ออกเหี้ย
How beautiful it is.
เออว่ะ เอาหน่อยดีกว่า
เออเปิดหน่อยก็ได้เปิดหน่อยก็ได้มาได้แล้ว30มึงเอาอะไรอาวุธหรือตัวละครเดีย
เดียา
Final day.
ไอ้การันตีไหมเท่าไหร่ อ่ะ
Don't rush.
ไม่มีการันตีไม่มี อะใครวะ
โอเค
โอ้โห
นี่แหละไม่มีเฮียเลย
เฮีย ออกเลยหรือเปล่าโอ้โห โอเคเหมือนจะลึกก็พอกัน เอามาทำไมไม่ได้ใช้
เฮ้ยโคเลมา ไม่ก็แบบมึงก็เหมือนกูแหละเอามาไม่ได้ใช้อะแต่กูยังC5แล้วเนี่ยกูจะเปิดอีกตัวหนึ่งไว้ยังได้ไม่ได้โคเล่C6ไอ้เหี้ยตอนนี้กูเสียดายมากเลย
ก็ได้ 30 โล
เฮ้ยเปิด10 โลอันหนึ่งไหม อ้าวเปิดไปแล้วดีกว่า
โอ้
Dew at dawn,
ไปเลยไปเลย 10 โลไปเลยไกลอะ
มันจะแบบมันจะมี ประกายแห่งสีทองออกมาอยู่เว้ย
rising through water. Transitory.
มันแค่ประกายมันไม่ออกอะ
รอบหน้ารอบหน้า
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
ไอ้มันออก รอบหน้ารอบหน้า
โอ้โหเฮียแซกกันเดียวเลย เกลือดีเนาะ
ใช้ได้อยู่อะ
ตู้ไหนนะตู้นี้ปะเอาให้ตัวนี้ดิ
ฮะ คุณ คุณจะเอาอายากาศที่เอ้ยคุณจะเอาเชนเหอที่ถือดาบอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้นะ C1 เอามาทำเหี้ยไม่มีค่าเลย
เฮ้ยได้30โลเลยปะเนี่ย
ใช่30 โล
30โลเลยเนี่ยวะ
ฮิวไม่เห็นพี่เบียร์ของทอง มิกะ
กิโลละกิโลละ
เฮีย
กิโลละ
เออว่ะ ชอบไม่เช็ค
เช็คดิ
เป็นไรวะเนี่ย
43
43เมื่อกี้นี้ไป10 โลก็53ละ อ๋อ
63
ไป let's go
63
โอ้โห
13ยัง
ก็ดูตึงนะ มิกะ
โอ้โหอีเหี้ยเอ้ย
มิกะหัวเขียวมาเลยเฮีย ป้าบเข้าไป
73
ออกออก โอ้โห นั่นนะฮะ
หายุหลุดเลทอะนะ
ฮึ นั่นนี่
หลุดเลทอะนะ
มาไงอ่ะ
หลุดเลทอะนะ
มาไงอ่ะเราอ่ะ
ถ้า70ถ้า75ไม่ออกอะก็ต้องรอ
อ๋อไม่รอดิเติม
74
ออกแล้วต้องออกแล้วออกออกโอ้โห
มาเลยเปล่า ห่วย
<laughs> ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
จะยืนตรงไหนก็เหมือนกันนะถ้ามันจะมา
ไอ้
ใช่ไหมเออว่ะ
ไม่ได้สนใจ
จริง
หรือว่าเป็นเพราะกูไม่เชื่ออะไรแบบนี้วะเดียหย่าเลยไม่มาหากูอะเลยออกยาก
ไม่รู้กูก็ไม่ได้สนใจอยู่ดีก็เปิดได้ก็ได้
77 77เลขนี้เลขนี้มาตลอด
ไป
ฉี่ไป
77ไป
ฮะ
ม่วง 77ม่วงต้อง 78แล้วล่ะ
ม่วงเลย ม่วงโอ้โห
โอเค7 78ถ้าผมหรือเปล่าเพราะผมก็ได้ตอน78
79ไหมล่ะงั้นอ่ะ ไม่โกหก
ก็คือม่วงมาแทน
จริง ส่งคุณนะคุณนายส่งคุณไหม
อีกแล้วเลย ไอ้แค่ได้อีกโลเดียว
ได้
79มันไม่ค่อยออกอะดิ
อยู่ได้อยู่
ออกไหมเฮ้ยมาแล้ว
ถ้าหลุดเลทอะขอไปจีน
ไม่หลุด
น้ำแข็งแม่งของกูจริงๆ
เอาว่า
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
<laughs> วู้เย่
เย
ได้แล้ว
้
กูก็เหมือนกันนะ
อิจฉาว่า
น้ำแข็งกูก็ไม่เคยหลุดใครจริงๆนะนอกจากไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยเตี้ยน่ะ
<laughs>
เออไปไอ้สัตว์
เอ๊ะทองเลย
เนี่ยมึงรู้ป่ะกู มึงต้องเห็นมึงรู้ป่ะว่าคือไอดีกูอะมึงรู้ป่ะกูไม่ได้เล่นแบบ3 อาทิตย์อะกูไม่ได้ทำอะไรเลยไหมจริงๆแล้วมันควรได้เพชรมากกว่านี้นะแต่กูขี้เกียจไอ้เหี้ย
ที่3 อาทิตย์นั่นเท่าไหร่วะเนี่ย
เอ้า
โอ้ยได้เลยว่ะ
3,150อะ เสียไปอะ
ได้ก็เหี้ย
เสียไป3,000กว่านะเพื่อน ใจเย็นๆให้
อ๋อ
อุ้ย20,000เลยเหรอ
ทำไมอะใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วที่กูมีนี่คือ150ไม่คนละชั้นกันเลย
142 โล
เฮ้ยใจเย็นโอ้
โอ้อู้เอามาเอาเลยลุย
โห เคลียร์กลับไม่เหลือไว้ทำทุนเลย
ไปเลย ไม่มี
เอ๊
เมื่อกี้ไม่กี่โลแล้วเนี่ยกูลืม เช็คไม่ได้เหรอ
มันไม่เข้า
ไม่ได้นี่
ให้
11 แผ่นอะ11 แผ่นคูณ5
55
11 แผ่นคูณ5
คุย 55เลยเหรอ55มีการันตี
ประมาณ 58แล้วมั้ง58 59
ใช่
อันนี้ประมาณอ่ะอันนี้ 59ก็ได้อันนี้ 59
อันนี้ 59 ฟิชเอ๊ะ
59 เออ
ไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ยอยู่ไอ้
อยู่นี่ไง อยู่เดียว
ไม่เห็น
อันนี้60ไปละอันนี้60ละ
โอเค
69
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋
โอ้
โอ้
อเคนเดส
เจ๊
70ละ
มาเลย
เฮ้ย
โอ้ยมา
มาแล้ว
ยังไม่มาเลย
การันตี <laughs> ดือตื่นเต้นอะไร
ไอ้เหี้ย
เอาว่า
โอ้ยยังมีโอกาสได้สี่นะมีโอกาสได้สี่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ถือว่า นัก มาก่อนห้าลูกว่า
เอาไว้ต่อไหม
อาวุธต่อไอ้แดม มึงมากดได้กูหน่อย10 โลไป เอ้ยเอาไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย เอ้ยไม่เป็นไรไม่ออก
โอเคเพื่อนนั่งเลย
ไอ้นมประวัติ
แบบมึง
โอ้โห
โอ้โหโอเค
เหี้ยสะอาดเลย
เนี่ยอ่ะ
ศูนย์ศูนย์เลยอันเนี้ย10อันเนี้ย
เฮ้ย
เอาไปแก้ 10เนี่ยไปแก้10อันนี้
11
ใช่
11
เออ
เปิดเทียโลอ่ะ
โอ้ยได้ ทีละโลไปก่อน
โอ้
12กูไม่ดูอ่ะกูกดอย่างนี้เลย13
3 20
เฮ้ย อ่ะกูเปิด10นะ
อ่ะ
ปึ๊บ
30
อันนี้30แล้วนะเว้ย
เออ 30 แม่ง
ได้ 30อีก 30ลูก
ล้างเกลือหน่อย
ยังดีเหลือ
กูว่ามันไม่ได้ล้างหรอกไอ้เหี้ยเกลือก็อยู่นี่ <laughs> มันอยู่ทั้งสองกันแหละไอ้เหี้ยเกลือ
ใช่
โอ้ยลิต้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เกลือไอ้เหี้ย
โอลิซ่าคุง
มาไงตัวเนี้ย เสียด
โอ้โหเงียบ
เอ
เสียละ มันคุณนายครับอย่างสถิติดีสุดของคุณนี่คือมันกี่โลนะ คุณนาย
สถิติที่ดีเหรอ
ใช่ดีสุดอะของคุณอะ อันนี้เท่าไหร่ละ43
43
ไม่หกก็เก้ามั้ง
โอ้โห
โอ้โห กูรอ40แล้วล่ะไอสัตว์มึงกูรอ40แล้วเนี่ยไอเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยครบอ่ะอันนี้เมื่อกี้50ละ
หกเจ็ดฮะ
68
68หรือเปล่า โอเค
มาแล้ว ไอมอสเนี่ย
เอมอสโว
ธนู มันไม่รู้ทรงธนู
โอ
เฮ้ย
้ย
เอ อสวย
ไปตัวละครเลย
พอละ
เออ คือว่า
ยี่ได้ C1
มาดูจะได้
เดี๋ยว 74แล้วว่า
วะเนี่ย
C1ป่ะวะ
เฮ้ย ถ้า C1 นี่
เออ มาก่อน
กูยิงขึ้นเลยนะ
อ่ะอีก10 โลแล้วก็หลังจากนี้ก็กดอีก4โล เฮ้ยลึกอ่ะลึกอีกแล้วไอ้เหี้ยอุ้ย
โอ
อุ้ยไฮ้โซ
เพิ่งได้เฮโซครั้งแรก
โอ้ my god รุนเลดด้วย
ไอ้เหี้ย
โหลึกคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
ลึกนะเนี่ย
อันนี้สักกด10เลยนะคุณนาย
เออถ้า
เอาเลยกด10เลย
มาเลยหรือเปล่า มาเลยเฮ้ย
อุ้ย
มาละ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
C1 C1
มันจะเป็นรูปคนถืออะไรกลมๆ
C1
เฮ้ย
กลมๆ
กลมๆนะกลมๆนะ
กลม
C1
กลมๆ
ๆกลมๆ
C1
กลม
กลมๆไม่เอากลมๆลอยมานะ
C1 C1
ๆกลมๆไหม
อุ้ยเชี่ย
C
อุ้ยอยู่ตกใจ
ตกใจ
C1
เอ้ยกลมๆ
C1
เฮ้ยเฮ้ย
ปะเนี่ย
โอ
เย้โอ
เอ้ยเรียบ้ร้อย
้
อ่านลึกแต่ได้ทีหนึ่งเด้อ
โอ้ลึก
ไอ้เหี้ยเกือบกลมๆลอยข้างๆแล้วมึง
ตอนเนี้ยเล็งทิ้งไว้อยู่เมื่อไหร่จะมา
เออติ๊กเผื่อติ๊กออก
อิจฉานะอิจฉามากนะถ้าออก
อ่ะเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่นะ40 30แล้วจ้ะ
ต่อไป40
40
ตอนนี้40
ต่อไปโรที่ 40
ออกยัง
เฮ้ยออกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว40โล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วมากเร็ว
เฮ้ยเอา
ทีหนึ่ง
มากเร็วมาก
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
เร็วมาก
ไอ้
อุ้ยกูตกใจ
แม่ง
โอ
เหี้ย
้ ยเหี้ยเป็น
ตกใจไปเน็ต
โอ้พี่ติ๊ก
โอ้พี่
The desert's a tough adversary,
ยังพี่ติ๊กมา
เฮ้ยหรือว่าจะมี อีก
but at least it doesn't hide you.
เฮ้ยมีอีกเป้า
เฮ้ยเฮ้ย double ไว้ double ไว้
อีกเป้า
What you get,
อีก เป้า
and whether you take on the challenge is entirely up to you.
อีกเป้า
มาดิ มาสักทีเดียววะ
จิบหายแล้วสุดท้ายแล้วเรียบร้
ไม่
อย
มาไอ้เหี้ยพี่ติ๊กอี
โอ้ย
ติ๊กนาลี่
อยากได้อ่ะฉันอยากได้
อีก20อีก20